สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับเอ่อสวนปาล์มหน้าปีดีนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราว ดีๆจะมาแชร์เพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือว่า แม่แพะตัวนี้นะครับ เป็นลูกผสมซาเนนนะครับ คลอดลูกมาตัวนี้เป็นแพะสาวนะครับ แพะสาวคลอดลูกมาตัวเดียว ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมทับด้วยบอร้อยนะครับ ก็ เป็นตัวผู้ แต่ว่าปัญหาของตัวนี้ก็คือว่าน้ำนมมันเยอะนะครับ นี่นะครับ สังเกตนะครับ ลูกมันกินนมเต้าเดียวนะครับ จนทำให้เต้านมตัวเนี้ย อักเสบ เริ่มจะคัดแล้วยังไม่อักเสบเริ่มคัดแล้วยังไม่อักเสบ จับดูนะครับมันเนี้ยเอาเอาหลังมือเนี่ยแตะแตะตัวเต้านมนะครับ แตะตรงเต้านมแตะอะไรเงี้ยครับ มันจะอุ่นแล้วแต่ยังไม่แข็ง พอจับเนี่ยครับ มันก็มีความเจ็บบ้างอะไรเงี้ยครับ เราทำยังไงก็เจออาการแพ้อย่างนี้ เราต้องรีดทิ้งนะครับ ไม่ต้องเสียดายครับ เรารีดทิ้งไปเลย รีดทิ้ง รีดทิ้ง ส่วนมากผมจะรีดเช้าเย็นนะครับ จนถึงจุดจุดหนึ่งที่ว่า ลูกแพะ เขาโตกว่านี้นะครับ เขาจะกินนม สองเต้าเอง เขาจะกินเองแล้ว แล้วเราก็จะไม่ต้องรีดอีกนะครับแต่ก่อนจะถึงจุดนั้นก็ประมาณ เราอาจจะต้องรีดช่วยเขาสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ว่าลูกแพะมันจะยอมกินนมเต้าเนี้ยเมื่อไหร่ แล้ว เมื่อลูกแพะหรือว่าลูกวัวก็ตามนะครับ เขาจะนิสัยเสียอย่างหนึ่งที่ว่าเขาจะจำครับว่าเขาเคยกินหัวไหน สมมติเขากินหัวข้างในเนี้ยหัวเนี้ย หัวเนี้ยเขาจะกินหัวเนี้ยตลอดเพราะเขารู้ว่ามันกินได้หัวนี้กินไม่ได้เขาจะไม่กิน ทีนี้เราต้องรีดไว้ครับให้มันหัวมันเล็กไว้พอวันหนึ่งที่เขากินนมเยอะ เขาจะกินทั้งสองหัวเองครับพอเขากินหัวนี้เมื่อไหร่เขาก็จะกินต่อเนื่องไปตลอดเราก็จะไม่ต้องรีดครับ เนี่ยเราก็รีดครับ รีดออก เราก็รีดออกเงี้ยครับ เราไม่ต้องเราไม่ต้องกลัวเขาเจ็บนะครับเพราะว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรนะครับแม่แพะเขาจะเต้านมอักเสบแล้วเขาอาจจะทำให้เต้านมเขาเสียไปได้นะครับ เราก็รีดทิ้งอย่างเงี้ยครับรีดไปเรื่อยๆแป๊บเดียวครับเดี๋ยวมันก็ ดูว่าเต้านมมันเริ่ม เริ่มแฟบไปเมื่อไหร่ นี่ครับการจับเต้านมก็จับอย่างเงี้ยครับง่ายๆ ก็บีบออกมาเลย ไม่มีอะไรยากครับ บีบไปเรื่อยๆครับเขาเจ็บเขาก็ เขารำคาญเขาไม่อยากให้เราไปทำเขาครับเพราะเขาเจ็บ เราก็พยายามหน่อยครับจับไว้ รีดนมแพะ ไม่ยากเหมือนรีดนมวัวครับวัวเนื้อนี่ยิ่งยาก เฮ้ย ใกล้หมดแล้วครับ แป๊บเดียว เห็นไหมครับพอรีบไปสักพัก เต้านมเขาจะเริ่ม ความตึงเขาจะลดลงครับ ไม่ต้องกลัวครับรีดไปเลยครับเพราะว่าแม่เขาทำนมทุกวันครับ นี่ครับเห็นไหมครับรีดไป นมเขาจะเริ่มยุบแล้วครับความตึงจะเริ่มหายเนี่ยนิ่มแล้ว ทีนี้ก็รอดูพรุ่งนี้ถ้าลูกเขากินผมก็ไม่รีดแล้ว แต่ตอนนี้ลูกเขายังไม่กินผมก็ ผมก็ยังรีดต่อครับ ขอบคุณครับเพื่อนเพื่อนมีอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับขอบคุณครับ